ออมหุ้นยังไงให้พอร์ตเขียวครับนะฮะ ออมหุ้นเนี่ยมันเป็นการเลือกหุ้น นะที่เราคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็ทยอยซื้อด้วยเงินเท่าๆกันเป็นประจำทุกเดือน นะ ทางตัวบริษัทหลักทรัพย์ที่เราฝากเขาออมหุ้นให้เนี่ยก็จะทำการตัดเงินนะครับว่าเงินที่เรามีสมมุติว่าเราออมหุ้นบริษัท ABC เดือนละ 1,000 บาท นะฮะ ถ้าเกิดว่าหุ้นมัน5 บาทเราก็จะได้ประมาณสัก200หุ้นเห็นไหมนะครับเขาก็จะทำการตัดซื้อให้เอาตามราคาณวันที่เราผูกติดกับเขาไว้ นะฮะทีนี้เรื่องการออมหุ้นเนี่ยมันมีข้อหนึ่งที่มันมีความสำคัญสูงมากๆครับ ก็คือการออมหุ้นนะเราทยอยออมลงทุนเป็นประจำทุกๆเดือน ดังนั้นเราไม่ได้จับจังหวะหรือ timing ใดๆสิ่งที่เราควรจะต้องเน้นก็คือไอ้หุ้นบริษัทที่เราเลือกเนี่ย มีความจำเป็นอย่างสูงครับ ที่มันจะต้องเป็นหุ้นเติบโต เป็นหุ้นที่อยู่ในเทรนด์ แล้วมองไปข้างหน้า3ปี5ปีมันเป็นกลุ่มที่ยังไปได้ยังเติบโตได้ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะขยายกิจการถูกไหมฮะบริษัทก็อาจจะมีนโยบายขยายกิจการรุกตลาดในต่างประเทศ เนี่ยเขาเรียกกลุ่มของการเติบโต เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะออมหุ้นเนี่ยคุณก็ควรจะเลือกหุ้นกลุ่มแบบนี้ นะฮะแล้วคุณก็ทยอยซื้อเป็นประจำทุกเดือนแบบที่ไม่สนใจราคา นะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเลือกหุ้นกลุ่มที่มันเติบโต วันข้างหน้าถ้ามันเติบโตเหมือนที่เราประมาณการไว้จริง การตีมูลค่าของตลาดก็จะให้ราคามันสูงขึ้น ดังนั้นการถัวอยู่ที่วันนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไร หรือพอที่มันจะได้รับการชดเชยในระยะยาวๆได้ นะถัววันนี้เพื่อที่จะไปทำกำไรในวันข้างหน้าดังนั้นคุณต้องเลือกหุ้นกลุ่มที่เติบโตบริษัทที่มีสินค้าและบริการเป็นที่ต้องการเป็นเทรนด์ แล้วก็บริษัทมีแนวโน้มมีนโยบายที่จะขยายกิจการไปควบรวมเขาถูกไหมฮะทำให้เขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบนี้กลุ่มนี้ถึงน่าจะนะครับทยอยออมหุ้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเงียบๆนะไปเรื่อยๆไม่ได้เติบโตมากแต่มีปันผลบ่อยๆนะกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะก็ยังพอไหวเพราะมีปันผลแต่ก็อาจจะไม่ได้ดีมากเมื่อเทียบกับกลุ่มแรก นะครับโอเคไหมฮะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคือไม่ใช่ว่าเราเลือกอะไรก็ได้ครับ